สองตัวได้จากเรือแล้วน่ะ
เมืองโทรทัศน์
นะคนยังนะ ห้าหก
เห็นเลขอะไรพี่
ห้าหก
ห้าหกห้า
โอ้นี่เลขห้านี่กระเป๋า
นี่มันเป็นเอาดีดี ยอด ไฟนู่น
ลางคนก็ว่าเก้าศูนย์ลางคนก็ว่าสี่ศูนย์
นี่นะเก้าเลขนี่แหละนี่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 อันนี้ชัด
ไหนอะไรชัด
มันจะมีดอยมีความมีตาโว้ย
นี่นี่เก้าตักมักนี่เก้าลูกเก้ายัง
เก้ายังอ่ะ
เก้ายังเก้าตักมักเลยนี่นี่ลูกเก้าตักมักเลยเก้าตักมัก
จริง
ๆนี่
ชี้ชี้ชี้
เนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้ศูนย์ตรงนี้เก้าใช่ป่ะ บางทีก็สี่ศูนย์บางทีเขาก็เห็นสี่ศูนย์
อืม
ศูนย์แปด
ตรงไหนคะดูจากตรงไหนคะ
นี่นี่นี่ในทูบน่ะ
อ๋อในทูบป่ะ
ในทูบไปเห็นแล้วชัดแล้ว
อ้าวถ่ายไปทำไมเห็นชัดจังอ๋อ
เดี๋ยวนะแปดไหนเก้าน่ะเออนั่นน่ะ
ใช่หกศูนย์แปดเหรอ
เห็นแล้ว
ไอ้บนบนก้อนหินนั่นใช่ไหม
โอ้ยจากอี
นี่นะคะก็หกศูนย์แปด
ใช่ป่ะเลขหกอ่ะเนี่ย
ใช่ค่ะเลขหกหกศูนย์แปด
เนี่ยเนี่ย
เห็นไหม
โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่
ตรงเลยนะ